นี่สามขีดตัวเนี่ย ผักหวานนี่ยังก่อน
หวานป่า
เมล็ดพันธุ์ผักหวานป่า ขีดละร้อยห้าสิบบาท
ขีดหนึ่งก็ได้ประมาณสามร้อยอะ สามร้อยเมตร
ขีดหนึ่งประมาณสามร้อยเม็ด เป็นแต่แซ่บเลยวะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นหมักหวานนี่ว้าย
มันซิมได้อยู่ป่ะเนี่ย
เอาซิมเบิ่งติล่ะ
เป็นรสชาติไงวะ
มันสิบ่หวานว่ะซิมเบิ่งเด้อ
อันนี้ว่าต้องให้สุกกันป่ะ
อันนี้พอดีนี่ไปฮอดเขาเจ้ามันสิพอดี
อืม
อันนี้มันสุกโพด หวานบ่
อืมตัวนี้มันหวานเนาะ
หวาน
มากเดียวหวาน
มันสิคือจั่งบักหว้านี่ตั่วเขาว่า บักหวดบ่ เออเอาเฮ็ดจั่งซี้น่ะเราร่อนจั่งซี้ออกแล้วแม่นบ่
อืม
เราก็ไปร่อนอันเยื่อๆที่อยู่นี่มือจับเบิ่งดูเออเยื่อๆมันน่ะเออ
เมียกไหม
เออเมือกมันออก แล้วไปผึ่งลม อย่าผึ่งแดดเดะผึ่งแดดมันตาย ลมมันแห้งแล้วจั่งไปไปเพาะ
พอลงถุงกาเลยป่ะ
บ่แล้วพ่อพ่อใส่ขี้ทรายก่อน
อืม
รากมันสิคาคืบพู้นเดะ พอมันขี้ทรายรากมันสิคาคืบ มันสิขึ้นคือถั่วงอกหั้นน่ะขึ้นคือถั่วงอกแล้วเราก็ปักใส่เพาะเลยบัดนี้
อืม
เพาะละสองต้นพอดีเผื่อมันอั่นเผื่อมันล้มมันตายมันจั่งบ่ได้ถอดเพาะยาก
เมล็ดผักหวานป่านะครับใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับผม อันนี้ส่งนะครับ อันนี้แพ็คส่ง